องค์นาคราชรู้เช่น เห็นได้ชัด เป็นวิบัติ ของมนุษย์ ที่ตาม ตอน จงเก็บกด อดกลั้น อย่าสั่นคลอน ทนไปก่อนแล้วจะดี ไม่มี ภัย บัดนั้นองค์ นาคา เนรมิต อิทธิฤทธิ์ ให้ร่างเก่า นั้นเลือนหาย ต้องตามหา เนื้อคู่ มาข้างกาย เลือน คลาย ปรากฏตน ดังมน ตรา
หลังจากองค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสม ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ได้มอบร่างใหม่ให้กับนาง เพื่อออกตามหาเนื้อคู่ ที่แท้จริง ฉากนี้ เราจะพาทุกผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาปซ่อนรัก ฉากนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับนางสาวดำดง เอาแล้ว น้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภรับบทเป็นดำดงครับ
เที่ยงคืนครึ่งจิ๊บจิ๊บ
เฮีย ฮิ ดำดงมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดี ฮิ ฮิฮิ
ดำดงออกแล้วพี่จ๋า
ว้าว
เห็นหน้าท่านคงสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปพญานาคได้จับฉันชุบชีวิต
เฮ้ย
บาดาลขึ้นมาเบื้องบนมาตามหาคู่ตนขอสักคนคงดี
เฮ้ย
ถ้าชายใดโดนตัวแล้วไม่คันก็แปลว่าแฟนคนนั้นคือผู้ชันทันที โอ้โห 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 ละนาย
อร่อนหน่อยเจ้าโหเฮ้ยป้า วับวับวับ เฮ้ยโอ้โหไถ เฮ้ย
สวัสดีค่ะหนูมีชื่อว่านางสาวดำดงข้าพญานาคราช ชุบชีวิตของนางสาวดำดงให้ขึ้นมาอยู่บนเมืองมนุษย์มาตามหาเนื้อคู่ถ้าเกิดว่าชายคนใดโดนตัวดำดงและไม่คานแสดงว่าผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ของดำดงค่ะไปหาผัวกัน
ภารกิจออกตามหาเนื้อคู่ก็เริ่มขึ้น
เอา
ไปหิว
เดี๋ยวท่านท่านทางด้านหน้าเวทีครับรับรางวัลให้เสร็จก่อนนะครับ
บาส
ครับ
ทั้งคืนบาสไม่รออะไรๆบาสรอเพื่อนได้ของกินอย่างเดียวเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาช่วยถือให้ไง
อันนี้เอาถือ จะกินก็กินเลยเอา สงสารเอาไปเผื่อพ่อเผื่อด้วยเอา ขอบคุณค่ะ
ไม่กินไม่กินจะกินได้ยังไงล่ะของเพื่อนดูทางด้านนู้นอีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของเต๋า ทางด้านขวามีทางเข้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเอาขึ้นรถเราเลยบาสเอาขึ้นรถนะ
ขอบคุณจะเหลือ เออเอาขึ้นรถเลยตามยันบ้านนะกู แล้วรู้ด้วยบ้านอยู่ไหนขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงก็ให้เขาไปกินเถอะ เออเขาก็ลุงมึงไอ้เต่าเฮ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย มึงจะไปอะไรกับเขามากว่าทุกวันนี้เขาประกาศเชียร์มึงอยู่เปล่าเปล่า แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งโรงลิเกเกลียดพ่อกูจัง
ครับ เขาเรียกเชียร์แบบไม่เชียร์พ่อมึงอะเชียร์ไม่จริงใจ คนเขาเลยไม่จริงจัง ครับ
เชียร์ไม่จริงใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
พูดถึงตลกในยุคนี้นะครับเรื่องความหล่อนะครับความเก่งใครไม่เกินน้องเต๋าแล้ว
นั่นไงกูบอกแล้วพ่อมึงยังไม่จริงใจ
เขาก็ชมมึงอยู่นะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับแป๊บนึงนะครับให้ให้ให้น้องเต่ารับรางวัลทางด้านนู้นสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
และไอ้คนที่ยืนว่างๆก็ไม่เรียกซะด้วยนะ ไปยืนขาแข็งเลย เอาได้เนี่ยทั้งงานเนี่ยมีพี่ดูลิเกเป็นนะเนี่ย ยอมยอมขอบคุณครับผมครับมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยมาจองที่ บ่ายสี่โมงกี่โมงพี่
ครับ บ่ายสี่โมงก็สี่โมงเย็นไง
ก็กูคนยุทธยาเขาเรียกแต่สี่โมงที่นี่เขาเรียกบ่ายสี่โมง
มันเรียกได้ทั้งนั้นเนี่ยบ่ายสี่
มามามาครับถ่ายรูปอ๋อครับผมโอเคพี่ยิ้มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่จะหลบทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้กลับ
ขอถ่ายคู่ อ๋อไอ้โยงโดงมาด้วยมาขอถ่ายรูป
ฮะ รูปกับใคร
นี่เนี่ยพี่เขามาจากสุราษฎร์
ออกมาจากสุราษฎร์เหรอครับ
ใช่
เฮ้ยคนตายนะ
เฮ้ย
คนตาย
ยงพูดภาษาได้เลย
ว้าวคนตายมึงรู้จักคนตายไหมเก็บ
มึงคนตาย
คนตาย
อยู่จังหวัดอะไร
ฮะ
จังหวัดอะไร
นคร
นคร นครศรีธรรมราช
นครหลวง
วนไปอำเภออีกอ่ะพี่พี่ยืนเลยนะครับโอเค
อ้าว
โอเคครับ
แล้วพี่เขาไม่อยู่ทำไมต้องติ่งหูหนูเนี่ย
เห็นไหมพี่เมื่อกี้เห็นไหม
ไม่เห็นเลยเอาใหม่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ผมกดรัวๆเลยพี่
มันเป็นท่าแอปเดลหนูเองแหละครับ
เอาละครับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เขาคงไม่ขับรถมาจากสุราษฎร์อีกแล้วล่ะกูว่า
มาเอาใหม่ไหมพี่
เอาไม่ไม่ไม่ก็ได้ เอาลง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 รับรางวัลตรงนู้นอีก
ครับ โอ้อยู่กันเป็นนิคมเลย
ทำแบงค์พันแบงค์พันด้วยเดี๋ยวเว้ยดง
ขอบคุณครับ ห้ามแซวมึงมึงแซวใคร เห็นไหมเกรงใจแบงค์เขาด้วยโอ้ย
เออเดี๋ยวเขาเอากำลังใจมาให้ไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝนตกคนดงคนดูก็ยังนั่งยังหนาแน่นกำลังใจ
ติดตรงหน้า แทงหน้าผากผมเลยพี่
โอ้โหมึงได้แบงค์พันมึงลงตรงนั้นก็แทงหน้าผากเลยเหรอ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยถ่ายรูป ถ่ายรูปดำดงผมว่าดีนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ผูนี้เสีย
ทำไมอ่ะ
ทำไมน้ำฝนมันขังแล้วมันเหลือง
ขี้ดินไงขี้ดิน
ๆใช่เปล่าคุณพี่ได้รู้ไปไหนมามั่งหรือเปล่าคุณพี่อ่ะ
ผสม น้ำผสมดิน น้ำผสมขี้ดิน
กูไม่เชื่อคนนะ
ฮะ
กูไม่เชื่อคนนะ
เอาทำไมอ่ะ
กูเล่นทะเลกูยังเยี่ยวในทะเลเลย
เออ
เออ
โอ้ โห ว่า
โอเคครับคุณครับเราคุยกันมาพักแล้ว
มันเดินไปห้องน้ำยากเนาะพี่เนาะ ฮะ
ทางด้านนู้นอีกน้องน้องโนรับรางวัลให้เสร็จก่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นรอก็ได้ทั้งคืนไม่ต้องกลัวคืนนี้เราเล่นยันหกโมงเช้า แถมให้
สอดแจ้งเลยพี่น้อง
ไหวไหมอ่ะถ้าพวกผมเล่นกันยันหกโมงเนี่ยไหวไหม
เอาไหวแล้วก็นั่งกันไปผมไม่เล่นคนหนึ่ง
จะเล่นอะไรยันหกโมงเช้าไม่ดูดม้าเล่นกันเลยไงแก
ครับ
ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกงานหนึ่ง ไหวสิลูกแกหลับไปตื่นแล้วเนี่ย ไงตื่นแล้วหนู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหนมอิ่มแล้ว รู้ปะเนี่ยเขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย ฮะรู้ป่ะ ไม่รู้เลย มาดูดำดงดำดงออกยังลูก เห็นดำดงยัง ไอ้เต๋ามันบอกมันยังไม่เห็นดำดงเลยวะ เออมาขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับอ่ะ
เอาครับปิดเงินเรื่องกันต่อเลยนะครับ
หมดแล้วครับ
ตอนนี้เบลอยากออกแล้ว
เกลี้ยงแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออรับรางวัลไปแล้วเอาไง
ฮะ
เอาไงครับ
ผมชอบคุณ
คุณ
ในป่าในดงอย่างนี้ ทำไมคุณมาเดินคนเดียวล่ะครับ
คุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะครับ
หนูเป็นผู้สาวกลางป่ากลางไพรและคุณ
หันมาคุยกับผมสักนิดนะครับคุณผู้
อีเวน มึงต้องเป็นตัวนี้
มึงเห็นหน้ากูยังเนี่ย
เอาแล้วครับอยู่ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยเอา